โน้มโน้มกิ่งทำราก
โน้มกิ่ง
อันนี้สามรากเลยมั้ย
อืม
เนี่ยกิ่งทั้งหมดเลยนะเนี่ย
คือกิ่งมันพุ่งขึ้นอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็ค่อยโน้มไป
แล้ว โน้มลง
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโน้มตั้งแต่เล็กๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ เป็นรากได้เฉย
เป็นรากได้อันเนี้ยเนี่ย
อันนี้คือการวางกิ่งหลักนะครับพี่ทินนี่
ใช่ใช่ครับอันอันนี้กิ่งกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังแล้วมาหน้าฮะหรือหรือบางคนกิ่งกิ่งหลังไปอยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วกิ่งหน้าออกนี้ก็ได้
นี่กิ่งกิ่งหนึ่ง ครับ อืม
หลังไปทางนี้ก็ได้ส่วนใหญ่หลังก็อยู่ทางกิ่งหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ผมต่อต่อยอดนะเนี่ยต่อยอดนะเนี่ย
อ๋อ
ครับ
อันนี้ต่อยอด
ทาบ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 ครับ
ทาบ อ๋อ ก็ดูไม่ออกเลยนะ ฐานดีทุกต้น
ครับ
ครับ
ทาบทาบอันเนี้ยเนี่ย อันนี้ติดไม่ติดก็ลุ้นแต่ว่าน่าจะติดนะแต่นี่ยังไม่ค่อยโตต้องรอเนี่ยโตแล้วเขาก็จะติด
อ๋อ ก็ เอากิ่งม้วนมา
ใช่ครับใช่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 ทาบทาบนี้
ทาบเลย ก็ทำแค่นี้นะ
ครับ ท่านี้ครับท่านี้เอาลวดมัดก็ได้เชือกฟางก็ได้ครับคู่เนี้ยผมตัดแล้วมันไม่แตกเลยผมคู่นี้เทียบทาบเอานะเนี่ยกิ่งคู่นี้ทาบทั้งคู่เลยครับทาบสองกิ่งเลย
ทาบเอา โอ้โห
แต่มันโตแล้วมันก็กลืนมองไม่เห็นนะครับ
ครับ มันผมก็ไม่รู้หรอกว่าทาบ
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโซน ไม้โครงสร้างนะครับพี่ทินนี่
ครับ อันมันไม้โครงสร้างอันพวกนี้ส่วนใหญ่สร้างเอง
สร้างเอง
สร้างเองครับอืม
ดูเนี่ย มาดูแค่ต้นนี้ก่อนเลยก็ได้
ครับ
อยู่ในร่มอย่างนี้ก็ได้ครับพี่ทินนี่
อ่าครับในร่มเหมือนจะโตดีกว่าในแดดอีก <laughs> แต่แต่ถ้าใบเหลืองๆเงี้ยจะอ่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าอย่างนั้นอย่างนั้นเขาก็โตแหละ
โอ้ อันนี้จะทำซูโม่เหรอครับหรือไงนี่
ครับ ก็ไม่กึ่งกึ่งอะครับผม
เตี้ยล่ำดีเหลือเกิน
นี่จะจะปิดยอดแล้วจะปิดยอดแล้วผมเอาไม่กี่กิ่งครับไม้ผมไม่กี่กิ่งเอาเอาโล่งๆโปร่งๆสบายๆครับ
อ๋อ นี่ครับ ก็มีกิ่งกิ่ง
อืม
อันนี้คือการวางกิ่งหลักเหรอครับพี่ทินนี่
ใช่ใช่ครับอันอันนี้กิ่งกิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังแล้วมาหน้าฮะ
นี่กิ่งกิ่งหนึ่ง ครับ
อ่า
กิ่งหลังนี่คือต้องดึงมา
ใช่ใช่ครับดึงดึงดึงมา
ดึงเข้าข้างในนี่เอียงเอียง
ครับดึงดึงครับผมได้หรือหรือหรือบางคนกิ่งกิ่งหลังไปอยู่ตรงนี้ก็ได้แล้วกิ่งหน้าออกนี้ก็ได้
อืม
หลังไปทางนี้ก็ได้ส่วนใหญ่หลังก็อยู่ทางกิ่งหนึ่งครับได้ได้หมดเลยครับได้หมดเลยเอาเอาสวยยังไงเอาอย่างนั้นครับเอาสวยว่าเขาว่า
อ๋อ ได้หมดเลยเอาสวย โอ้โห อันนี้แค่โครงสร้างนะครับ
ครับ
จบมาน่าจะสวยมาก
<laughs> ครับอืม
ดู แล้วทำไว้ดีทุกต้นเลยคือฐานดีๆทั้งนั้น
ครับครับ อันนี้นี่สร้างเองแต่ว่าอันเนี้ย
นี่ก็
ผมตัดไว้แล้วเนื้อไม้มันตายทาบเราไม่ติดเดี๋ยวอาจจะต้องทาบกิ่งออกทางนี้
ทาบใหม่กิ่งสอใหม่
ครับ ครับ ครับ
แล้วโคนนี้ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูแหล่งแหล่งสร้างวัตถุดิบของพี่ทินนี่นะ
อืม ครับ
หลากหลายร้อยต้น
ครับ
โอ้โห เนี่ยมี
โมกโมกโตไวครับโมกโตไวโมกโตไวอันนี้ประมาณสามเดือนเอง
สามเดือน
สามเดือนใหญ่กว่าปากกาแล้ว
ดูกิ่ง
ครับ อันนี้ซื้อซื้อโครงสร้างมาอันนี้ไม่ได้สร้างเองซื้อโครงสร้างมาแล้วก็
อ๋อ
ลุงจ้ำหยิบไปไปขึ้นโครงให้ <laughs> แล้วก็เออครับ
โอ้เนี่ย นี่ขึ้นโครง
โตเร็วครับแล้วก็เทคนิคก็คือเนี่ยอยากให้กิ่งไหนโตเนี่ยดึงขึ้นไปเก้าสิบเลย
ดึงขึ้นเลย อ๋อ มัดอย่างนี้ขึ้นขึ้น
นี่เนี่ยกิ่งเนี้ยเมื่อก่อนไม่โตมันกิ่งเท่านี้เองสามเดือนเนี่ยมันโตขึ้นขนาดนี้แล้วครับ
อ๋อ โห เนี่ยโครงสร้างชัดเจนมาก
อืม ครับ
แล้วอันนี้ก็จะมีโมกที่พี่พี่ทินนี่ทำรากไว้อีกเยอะเลย
ใช่ครับอยู่อยู่ในสวน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
อันนี้แล้วนี่แปดปีละแปดปีละเจ้าของเดิมเจ้าของเดิมเขาข้อความมาคุยกับผมบอกว่าเขาเห็นต้นไม้แล้วก็บอกว่า
ต้นนี้นะครับ
แปดปีแล้วพี่แปดปีแล้ว
แปดปีแล้ว
ครับ
ยังไม่จบเลย
เนี่ยสามเดือนเนี่ยคือหม้อเป็นอะไรที่เดินไวมากเห็นไหมฮะ
อ๋อเนี่ยครับ
เดินเดินเห็นไหมไปไปขนาดนี้แล้วแต่ว่าต้องต้องมียาทาสม่ำเสมอนะฮะ
จะ จะหุ้มแล้ว ครับ
ยาฝาแดง
อ๋อต้องทา
ยา ยาจีนยาฝาแดงได้หมดครับ
อืม
อืม
โอ้นะครับโอ้สวนสะอาดตามากเลยนะ
อืม ครับ อันนี้ก็อันนี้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 ยอดยอดไม่อันนี้ผมต่อต่อยอดนะเนี่ยต่อยอดนะเนี่ย
ดูดิโครงสร้างอ่ะ อ๋อ
ครับ
อันนี้ต่อยอด
ทาบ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 ครับ
ทาบ อ๋อก็ดูไม่ออกเลยนะ
อ่าดูต่อไปดูไม่ออกครับดูไม่ออกแน่นอน
ดู
ครับ
ฐานดีทุกต้น
ครับ
นะครับเพราะว่า
อืม
อันนี้ก็ขุดจากแหล่งนู่นมาใช่ไหมครับ
ครับครับปลูกไว้บางทีก็ปลูกข้างบ้านบ้างอะไรบ้าง
อ๋อดูเยอะ
ครับ คือคือหมากไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยรากเนี้ยต่อเห็นไหมฮะรากเนี้ยต่อต่อรากขาดก็ต่อได้ครับ
ต่อ ต่อยังไงครับพี่ที่นี่
เอาเอากึ่งต้นกึ่งรากเอาทั้งต้นมาเลยมัดชนแล้วก็อย่างเงี้ยถ้ายังมีอย่างเงี้ยยิ่งดี
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวไปต้นเนี่ยจะติดกันนี่เลยแล้วถึงเวลาเราก็ตัดต้นมันก็จะติดกับต้นครับอืม
อ๋อ เออโหนี่ต่อเทคนิค
ทำ ครับต่อต่อครับ
ดูดิครับ
คือคือทำไปเราเรียนรู้เองตอนนี้ก็ทับยอดนะเนี่ยอันนี้ทับมาสองรอบรอบแรกไม่ติด <laughs> ครับเห็นไหมเนี่ยรอยรอยตัดเห็นไหมรอยตัดครับเพิ่งตัด
อ๋อ คาบยอด มัน อ๋อนี่ไงเอาอีกต้นเอาดึงกิ่งมาเหรอครับหรือว่าไง
ครับนี่นี่ไงเนี่ยกิ่งจากตรงเนี้ยผมดึงย้อนเข้าไปครับ
อ๋อม้วนมานี่ มาทาบทำยอด
ครับครับทำยอด
อันนี้มันไม่ออกก็เลยต้องทาบ
มันมันออกตำแหน่งไม่ตรง
อ๋อ
เราก็เลยบอกเอาที่มันแบบตรงๆเลยดีกว่านี่นี่นี่ก็เตรียมกิ่งหลังไว้ละ
โอ้โห นี่ครับเรา
ครับครับ
ผมว่าเรามาดูที่นี่นะผมว่าน่าจะรู้ทุกมีมีทุกขั้นตอนเลยนะพี่ที่นี่
อืม อืม ครับครับคือคือทำเองก็เรียนรู้ไปครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ต่อจนแบบขึ้นกิ่งหนึ่งขึ้น
ครับ อืมครับ
คือจนจะจบอ่ะ
ครับนี่
นี่นี่นี่ตัวอย่างใช่ไหมครับพี่นี่
ครับ อ่าอ่าอ่าอันเนี้ยเนี่ยทาบทาบอันเนี้ยเนี่ย อันนี้ติดไม่ติดก็ลุ้นแต่ว่าน่าจะติดนะแต่เนี่ยยังไม่ค่อยโตต้องรอเนี่ยโตแล้วเขาก็จะติด
อ๋อก็ เอากิ่งม้วนมา
ใช่ครับใช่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 ทาบทาบนี้
ทาบเลย ก็ทำแค่นี้นะ
ครับ ท่านี้ครับท่านี้เอาลวดมัดก็ได้เชือกฟางก็ได้ครับไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโตเบ่งมาติดกันเอง
อ๋อนี่ครับ อืม
เห็นไหมฮะ
โอ้รากดีมากเลยนะฐานดีทุกต้นเลยอ่ะ
อ่า ครับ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  นี่ครับพี่โตโน่ถามว่ากิ่งสามออกยังไงออกอย่างนี้ก็ได้
ครับ
นะกิ่งหนึ่งกิ่งอันนี้ฝั่งนี้ฝั่งหน้า
ครับ อันนี้หน้าไม้
หนึ่งสองหลังแล้วก็มาหน้าตรงนี้ครับเห็นไหม
อ๋อนี่ อ๋อนี่กิ่งกิ่งหลัง
อ่าอันนี้กิ่งหลัง
ก็ดึงตรงไปอย่างนี้ก็ได้
หลัง ได้อันนั้นเดี๋ยวก็อาจจะตัดเบี่ยงไปให้มันเห็นโคนนิดนึงอะไรเงี้ยเรามันจะมีเตรียมตาไว้เลยไหม
ครับ อืมครับ
ครับครับครับ อืมแบบนี้ก็ได้ได้เหมือนกันครับได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
อ๋ออย่างนี้ก็ได้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้
เอาเอาแบบไหนสวยสมัยนี้มันไม่ไม่ว่าจะต้องแบบเป๊ะเป๊ะขนาดนั้น
นะครับ อันนี้ก็กิ่งหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวก็เตรียมคู่นี้ไว้แล้วนะ
อืม อ๋อนี่คือเตรียมเตรียมบิดกิ่งไว้แล้ว
อืม เตรียมบิดเตรียมบิดรอไว้แล้วตรงนี้เตรียมต้องต้องต้องบิดบิดตารอไว้เลย
ต้องบิดตารอตั้งแต่เล็กเลย
ครับ ครับ แล้วสไตล์ผมก็คือจะจะมันมันจะไม่ออกตรงๆอ่ะมันจะต้องโค้งนิดนึงอะไรเงี้ยเหมือนน้ำไหลเงี้ยก็คือคือมันเทคนิคส่วนตัวนะ
อ๋อ ครับ อืมแต่กิ่งนี้ก็ยก
ครับอันนี้ยกสี่สิบห้าแล้วก็
ทุกกิ่งเลยเนาะ
ค่อยๆเดี๋ยวก็อาจจะค่อยลงไปอย่างเงี้ย
นี่ครับ โอ้ไม้พี่ที่นี่เยอะมากหลัก
ครับ
แค่เอาขึ้นสร้างนี้ก็หลักร้อยแล้ว
นะครับอันนี้เทคนิคอย่างหนึ่งหมาก
นี่มาดู
หมากอะครับตัด ตัดระยะสองเนี่ย ครึ่งหนึ่งของระยะแรกพอครึ่งหนึ่งของลำต้นพอ
ครึ่งหนึ่งของลำต้น
ความใหญ่นะความใหญ่นะเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวเขาจะโตแล้วก็ทันกันเองแล้วก็จะดูสวยเอง
ระยะสอง อ๋อแต่ว่าอันนี้ตัดนานยังครับเนี่ยทำไมมันหุ้มแล้ว <laughs> หุ้มเร็วจัง
ครับ อ๋ออันนี้น่าจะปีกว่าๆ
โอ
ตอนปี้กว่า
โอ้มันไล่เร็วมากเลยนะ
ครับครับไล่ไล่อันนี้จะจะจะเต็มละจะเต็มละ
นี่ครับ
หมากไม่ต้องห่วงครับถ้าถ้าเลี้ยงสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับเนื้อหุ้มหุ้มมาเองครับอืมเนื้อหุ้มมาเองครับ
อืม อ๋ออันนี้กิ่งกิ่งกิ่งหลังนี้มันจะอยู่ระหว่างแบบนี้ก็ได้
กิ่งหลังอ่าครับ ระหว่างกิ่งหนึ่งกิ่งสองครับได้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 แต่ตอนนี้ผมตั้งใจอย่าเล่นให้มันยาวๆนิดนึงยาวๆนิดนึง
อืม อืม
คือคือแบบเตี้ยๆป้อมๆมันมีเยอะแล้ว
มันมีเยอะแล้ว
ครับ
โอ้โหเยอะอะคือแบบ
อืม ครับ
ฐานดีมากนะ
ครับ
สุดๆเลยแต่ละต้นอ่ะ
นี่เนี่ยแต่คู่เนี้ยผมตัดแล้วมันไม่แตกเลยผมคู่นี้เทียบทาบเอานะเนี่ยกิ่งคู่นี้ทาบทั้งคู่เลยครับทาบสองกิ่งเลย
ทาบเอา โอ้โห
แต่มันโตแล้วมันก็กลืนมองไม่เห็นนะครับ
ครับมันผมก็ไม่รู้หรอกว่าทาบ
ครับ ครับไม่รู้ครับมันไม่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 รู้หรอกไม่มีใครรู้หรอกครับ
ฐานดีมากเลยนะ
ครับอันนี้ฐานทำไว้ตั้งแต่เล็กๆเลย
โอ้นี่ครับหมาก
ครับ ครับ
หมากชุดนี้น่าจะหลายร้อยต้นนะครับพี่ที่นี่
ที่บ้านน่าจะสามสี่ร้อยต้น <laughs> ต้นใหญ่นะต้นเล็กอีกน่าจะเป็นร้อยครับ
สามสี่ร้อยต้นนะครับ แต่พี่ทินนี่ยังไม่ได้จำหน่ายนี่แหละ
เออ ยังยังเลย
โอ้โห
ครับอันนี้ฐานมันก็ค่อนข้างดี
แต่ว่า อนาคตก็มีมีไหมครับ
ก็อาจจะมีนะ
อาจจะมีเพราะมันเยอะนะ
ก็อาจจะงามเยอะทำจริงๆผมทำไม่ทันผมก็วาง
ผม
เอาไว้ในในสวนในตอในดงอะไรของนั้นเยอะแยะหมด
ผมดูแล้วยังยอมใจเลยว่าทำทันได้ยังไง
ครับ ครับ อันนี้มะนาวโหมาทำเล่นๆก็
ทำได้เหมือนกันนะ
ทำได้ทำได้แต่ว่าผมไม่แน่ใจตอนย่อกระถางเนี่ยเดี๋ยวคงต้องค่อยๆย่อกลัวมันตายเหมือนกัน
อืม อ๋อ
นี่ครับเนี่ยขึ้นกิ่งหนึ่งอย่างเงี้ยมั้งเนี่ยรอรอแตกเหมือนกันฮะ
นี่ นี่ครับ
ครับเนี่ยนะ
อันนี้ทด
นี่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 โน้มโน้มกิ่งทำราก
โน้มกิ่ง
อันนี้สามรากเลยมั้ย
อืม
เนี่ยกิ่งทั้งหมดเลยนะเนี่ย
คือกิ่งมันพุ่งขึ้นอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับแล้วก็ค่อยโน้มไป
แล้ว โน้มลง
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยโน้มตั้งแต่เล็กๆอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ เป็นรากได้เฉย
เป็นรากได้เนี่ยเนี่ยไหม
<laughs>
เนี่ยเนี่ยสามกิ่งเลยเนี่ย
อ๋อ
นี่กิ่งอันเนี้ย <laughs> ครับโน้มแต่เล็กๆแล้ว
เนี่ย อ๋อพี่ทินนี่โน้มไว้เลย เป็นรากได้
ครับ
โอ้เทคนิคนี้
ต้นต้นต้นนี้มันขาดไงขาดอยู่ตรงนี้ก็ฝั่งเนี้ย
ครับ
แล้วเนี่ยมันจะตาย
อืม
ก็เลยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยสบายละ
โอ้
สบายละ
นี่นะ
ครับ
ใครสร้างบอนไซไม่เป็นมาดูที่นี่นี่
อืม
โอ้โห
เทคนิคมันเยอะ
จบเลย